สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมไก่หน้าบ้านนะครับ ไก่หน้าบ้านของผมนี่ก็จะเป็นไก่อายุสามเดือนขึ้นนะครับ ก็จะมีแค่ชุด นี้นะครับ ที่ไก่ยังไม่ถึงสามเดือนนะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมได้ให้แม่เลี้ยงเองนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับ ชุดนี้แม่เขาก็เป็นลูกสาวเจ้าตอร์ปิโดนะครับ พม่างอนนะครับ ส่วนพ่อเขานี่ก็เป็นเจ้าเหลืองนะครับ พ่อเก่า ประจำซุ้มของผมนะครับ ส่วนตัวขาวนี่ก็คือจะเป็น พ่อที่เอามาใหม่นะครับ จะเป็นเจ้าเยียขาวนะครับ เจ้าเยียขาวก็คือลูกชายมหานครนะครับนี่ครับ ส่วนชุดนี้ก็เป็นสายของพี่จอร์จนะครับ ที่ผมได้เหมายกคอกมานะครับ ส่วนหวายเหลืองนี่ก็เป็นแม่เขาก็เป็นบิ๊กกัปมหานครเยียแสนนะครับ ส่วนพ่อเขาก็เป็นเจ้าเหลืองนะครับ เดี๋ยวก็อีกประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนก็ได้เช็คกันนะครับ นี่ครับกำลังกำลังเป็นหนุ่มนะครับ สายมหานครบิ๊กกัปจะเป็นหน้าทู่ๆนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ สายบิ๊กกัปมหานครนะครับ ก็ของผมมีแม่ไก่ก็มีหลายสายนะครับ ลูกไก่ทุกตัวที่ออกจากผมนี่จะเป็น แม่หลักประจำฟาร์มผมเลยนะครับ จะไม่มีย้อมแมวจะไม่มีหลอกขายทั้ง ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ จะไม่เอาแบบ ไก่โนเนียมาขายให้กันนะครับ เพราะว่า เข้าใจนะครับ ผู้ซื้อนะครับ ก็อยากได้ของดีนะครับ ส่วนผู้ขายก็ อยาก จะให้ลูกค้าทำไงก็ได้ครับ ที่ให้ลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกนะครับ ไม่ใช่ว่าขายครั้งเดียวแล้วก็คือจบนะครับ แต่ตัวผู้ที่เป็นไก่วัดดวงหรืออะไรก็ ชุดนี้ก็ผมไม่สามารถรับกันได้นะครับ เพราะว่าไก่ทุกตัวไม่สามารถ จะให้เก่งได้ทุกตัวนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีตัวเก่งมากไม่เก่งมากนะครับ นะครับ ชุดนี้แม่เขาไปเป็นสายของพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับ กับ แม่เขาไปเป็นฉลามพี่กำครับ ส่วนพ่อเขาก็เป็นลูกเจ้าหงขาวนะครับ ของพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับชุดนี้ครับ ผมได้ผสมไว้สองข้อนะครับ ก่อนที่พ่อเขาจะตายนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็น สายปลาก๋อยนะครับ พ่อเขาเป็น หลังเขานะครับ สายแม่ก็เป็น ต่อสิงโตฟาร์มนะครับนะครับผมเก็บไว้คู่เดียวนะครับ ส่วนที่เหลือผมก็ ปล่อยให้ลูกค้าไปหมดนะครับ ผมเก็บไว้แค่สองคู่นะครับ นะครับ ใครชอบในสายพันธุ์ ไหนนะครับทักสอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ก็ขอ โทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรืออยากได้อะไร นะครับ ก็สามารถโทรมาโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่อง <coughs> ศักดา ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นนะครับ ช่องเก่านี่ของผมเป็น ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นนะครับ ก็ ช่องนั้นก็ปิดไปแล้วนะครับ ผมก็เลยเปิดช่องใหม่นะครับ นี่ก็เป็นสายของน้องพลอยฟาร์มนะครับนี่ครับพม่าจีเชิญนะครับ นั่นก็เป็น แม่จุกที่ผม เหมายกคอกมาจากพี่จอนนะครับพ่อเขาจะเป็น จุกจอมแท้นะครับ ส่วนแม่เขาจะเป็นสายฟอร์วูดฟาร์มนะครับ นี่ก็เป็นลูก ของแม่ดำนะครับ บิก้าหมานครเยแสนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นฉลาดนะครับ ก็อุบไข่เจ้าเยียขาวอยู่นะครับ ชุดนี้ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ